ว่าหนึ่งตอนนี้รายงานที่เรามาที่ผมมาปิดงานนี่เขาเรียกผมมาปิดงานนะฮะเพื่อส่งเล่มเข้าคณะผู้จัดการด้านสิ่งแวดล้อม ส่งเล่มเนี่ยมีรายงานที่รอเข้าเยอะมากครับแล้วก็ทยอยเข้าก็เลยตีไว้ปี64รายงานเข้านะครับ แล้วก็ปกติรายงานนี่เข้า 3-4 รอบกว่าจะผ่าน ยากมาก ก็ต้องเป็นปี65ร่ำรีกมลมาทำได้ครับ เร็วสุดก็อาจจะเป็นปี66ปลายปีหรือปี67ต้นปีได้ครับ
งาวนะครับ จังหวัดลำปางก็ต้องกราบขอบพระคุณทางกรมชลประทาน แล้วก็ทุกท่านที่ส่วนเกี่ยวข้องในการ ดำเนินโครงการนี้ เรียนว่าเป็นโครงการที่มีประโยชน์กับพี่น้องชาวอำเภองาว นะครับ นอกจากในเรื่องของ การเพาะปลูก ที่เป็นอาชีพหลักของเราแล้ว ก็จะมีในเรื่องของการบรรเทาปัญหาภัยแล้งนะฮะแล้วก็อื่นๆอีกมากมาย ก็กราบขอบคุณอีกครั้งครับ
นั่งที่